มหาลาภเหลืออยู่เหรียญหนึ่งองค์นี้ทองแดงสวยเลยนะครับ เหรียญมหาลาภนะครับรุ่นสมบูรณ์พูนสุขนะครับเหรียญมหาลาภอันนี้เอา400 บาทนะครับเหรียญมหาลาภนะครับเหรียญมหาลาภนะครับ นี่มหาลาภนะครับเหลืออยู่เหรียญเดียวนะครับนี่นะฮะสวยอันนี้นะครับ นะครับต่อมานะครับก็จะมีอันนี้พ่อเอียนะอันนี้พ่อเอียนะเดี๋ยวก็เราก็จะมีอันนี้ อันนี้99ทองฝาบาทยังอยู่นะเปิดไว้ 1,200 นะครับแบ่งปันนะอันนี้เบาๆนะครับ 1,200 บาทนะครับ 1,200 นะครับฝาบาทยันสวนนะครับเหรียญยันสวนนะครับ วัดรางหมันนะครับอันนี้นะครับแล้วก็จะมีอันนี้อีก เยอะเลยวันนี้ นะครับอันนี้เหรียญ เจริญพรสมปรารถนานะครับหลวงปู่แผ้วปวโรวัดหนองพงนกนะครับวัดหนองพงนกนะอันนี้นะครับสวยๆเนื้อทองแดงนะครับรุ่นนี้นะจะมีนี่ฮะความสวยนะต่อโค้ดยันด้วยนะนี่ฮะในหูนะฮะ ต่อโค้ดยันในหูเหรียญด้วยนะ ครับลองชมดูนะฮะ นี่ฮะเหรียญละอันนี้เอา500 บาทนะครับเจริญพรสมปรารถนานะครับเหรียญสวยๆนี่ก็เริ่มหายากแล้วนะเหรียญสวยๆเนี่ยเริ่มมีน้อยนะฮะ นี่ก็คือเหรียญที่ผมได้มาแบบว่า สวยงามเลยนะสภาพนี้นะครับ เหรียญละ500นะครับ500นะครับนี่โค้ดปวโรนะครับโค้ดเดียวกับหนองพงโค้ดเดียวกับหนุนดวงนะครับเนี่ยแบบเนี้ยนะครับคล้ายๆอย่างนี้นะฮะ ปวโรนะครับนี่ฮะ นะวัดหนองพงนกฮะด้านหลัง หลวงปู่แผ้วปวโรนะครับวัดหนองพงนกนะครับ อันนี้นะฮะอันนี้จัดสร้างที่วัดหนองพงนกนะครับวัดเจริญราษฎร์บำรุงนะครับเหรียญละ500 บาทนะครับเนื้อทองแดงนะนี่ฮะสวยเลยนะครับนี่เจริญพรสมปรารถนาวัดหนองพงนกนะครับ แบ่งปันนะฮะ ต่อมานะครับก็มีรุ่นไหนอีกนะอันนี้16จักรนะฮะ16จักรหลวงปู่แผ้วเหรียญละ400นะครับหลวงปู่แผ้วปวโรเหรียญ16จักรนะเหรียญปลอดภัยนี่ด้านหน้านะเรียกว่าปลอดภัย16จักรนะครับ เหรียญละ400นะครับเหรียญปลอดภัย16จักรนะไม่แพงนะแบ่งปันได้นะครับแบบนี้ นะครับเหรียญปลอดภัย16จักรนะอันนี้ปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับ ปี50นะอันนี้นะครับปี2550นะครับแล้วก็จะมีรุ่น เหรียญกระพวนนะมีกระพวนอีกนะฮะลองรับชมดูนะครับเหรียญกระพวนนี่ฮะ เหรียญกระพวนนี่เจริญพรนะครับเหรียญเจริญพรเหรียญกระพวนนะ อันนี้นะฮะ ที่ระลึกสร้างวิหารหลวงพ่อมงคลนิมิตนะฮะ เจริญพรนะปี49นะ49นะครับ อันนี้เปิดไว้300นะครับเหรียญกระพวนเหลือเหรียญเดียวนะองค์นี้นะฮะมีเหรียญเดียวนะฮะเหรียญกระพวนนะ ฮะนี่ฮะ โค้ดคมคมชัดๆลึกๆนะครับแบบนี้ นะครับ เหรียญกระพวนนะฮะขออนุญาตนะฮะขออนุญาตนี่นะเหรียญนี้เอา300 บาทนะเหรียญกระพวนนะลงหนังสือนะครับรุ่นนี้นะครับลงหนังสือนะเหรียญกระพวน นะครับเหรียญเจริญพรเหรียญกระพวนนะครับเจริญพรด้านล่างนะเห็นไหมนะครับ นะครับเก็บได้นะพี่ๆเหรียญนี้นะฮะ แล้วก็มีปัดตาลอันนี้ปัดตาลนะครับเนื้อเงินลงยานะครับเนื้อเงินลงยานะครับนี่ฮะเหรียญปัดตาลเนื้อเงินนะครับเหรียญปัดตาลเนื้อเงินลงยา นะลงยาสวยเลยนี่นะครับ ลงยาสีน้ำเงินนะ ฮะเหรียญปัดตาลลงยาสีน้ำเงิน นะครับด้านหลังนะครับนี่นะ ให้ชมนะฮะนี่นะครับโค้ด นะครับอันนี้นะเนื้อทองเนื้อเงินนะครับเหรียญปัดตาลเนื้อเงินนะ มานะครับก็จะมีรุ่นอันนี้นะครับเขาเรียกว่าเหรียญเก้าเหลี่ยมนะบางท่านก็เรียกดวงเศรษฐีนะครับดวงเศรษฐีวัดหนองพงนกนะครับนี่นะเหรียญเก้าเหลี่ยมนะดวงเศรษฐีวัดหนองพงนกนะครับนี่ให้ชมนะฮะสวยงามนะครับรุ่นนี้นะครับเอาไว้ บูชาเป็นสิริมงคลปรับแก้ดวงนะครับแก้ดวงนะครับเอามาแก้ดวงนะชื่อเหรียญชื่อดวงเศรษฐีนะครับดวงเศรษฐีเอาไว้แก้ดวงชะตากันได้ พี่นะฮะหลวง ปู่แผ้วนะอันนี้ใช้คำว่าหลวงพ่อแผ้วนะหลวงพ่อแผ้วปวโรนะครับเหรียญดวงเศรษฐีขนาดประมาณเหรียญ5นะครับขนาดประมาณเหรียญ5นะครับด้านหลังก็นะครับเขียนว่า ดวงเศรษฐีนะครับเหรียญดวงเศรษฐีโหนะสวยงามนะครับลาภผลพูนทวีมั่งมีสีสุขนะครับลาภผลพูนทวีมั่งมีสีสุขนะครับวัดหนองพงนกนะครับเหรียญดวงเศรษฐีฮะ นะครับนี่ปี55ต่อโค้ด55นะครับ ต่อโค้ด55นะครับโค้ด55นะครับเหรียญรุ่นนี้นะบางรุ่นก็หมดไปจากวัดนะฮะบางรุ่นก็ยังมีนะครับ ดวงเศรษฐีแบ่งปันนะครับเหรียญดวงเศรษฐีแบ่งปันเหรียญละ300นะครับเหรียญละ300นะครับเหรียญดวงเศรษฐีนะครับบางท่านก็เอาไปปรับฮวงจุ้ยนะเอาไปปรับ ดวงนะฮะไปปรับดวงได้นะเหรียญเก้าเหลี่ยมบางท่านเรียกเก้าเหลี่ยมบางท่านเรียกเหรียญดวงเศรษฐีนะครับดวงเศรษฐีปี55นะครับรุ่นลาภผลภูณทวีเนี่ย นะครับ หลวงแผ้วปวโรนะสวยนะครับนี่นะเหรียญละ300นะขนาดประมาณเหรียญ5นะ นี่โค้ดตัวเดียวกันนะ ของวัดหนองพงนกใช้แบบนี้นะฮะโค้ดเนี่ยปวโรนะครับ ลองชมนะครับลองชมดู นะครับเหรียญละ300 บาทนะครับแบ่งปัน นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นอันนี้มีเหรียญโล่อยู่อันนะฮะ99 ปีนะหลวงปู่แผ้ววัดรางหมันนี่เปิดไว้400 บาทนะครับเหรียญโล่นะครับ นะฮะ เหรียญโล่นะครับ เปิดไว้400นะครับ นะครับเหรียญโล่99 ปีนะครับเหมือนเหรียญดอกจิกนะคล้ายๆกันนะครับ ทรงเป็นดอกจิกนะนี่ฮะเหรียญโล่นะครับ นะครับลองรับชมดูนะครับเหรียญละ400 บาทเหรียญสวยๆนะครับ นะครับเก็บได้นะครับต่อมาก็ หลวงน้าลำเจียกเนี่ยผมมีแบ่งปันได้เลยนะมีเยอะเลยนะต่อมานี่ฮะหลวงน้าลำเจียกนะครับนี่นะนี่ นะครับอันนี้เหรียญละ300นะเหรียญหลวงน้าลำเจียกรุ่นแรกนะครับเหรียญรุ่นแรกปี 2524นะเดี๋ยวดู เหรียญหลวงหน้าลำเจียกปี2524นะครับเหรียญเก่านะครับ นะฮะเก่ามากนะ2524นี่ผมยังไม่เกิดเอาจริงนะครับผมยังไม่เกิดนะ เหรียญหลวงน้าลำเจียกเนี่ยนะครับ วัดสารตึกนะหลวงน้าลำเจียกวัดสารตึกนะครับ นี่ นะครับเหรียญละ300นะครับเหรียญรุ่นแรกนะปี24นะพุทโธเหรียญละ200นะครับเหรียญพุทโธนะครับถ้าสมมุติว่าอยากได้เหรียญนะครับไว้บูชานะครับไว้บูชานะผมว่าเหรียญพุทโธเนี่ย ใช้ได้เลยนะครับ เหรียญพุทโธเนื้อทองแดงเนี่ยครับพี่ๆนะครับเหรียญละ200บาทนะครับเอาไว้บูชานะครับเหรียญพุทโธนะเหรียญหลักร้อยนะครับเหรียญหลักร้อยแต่ว่าพุทธคุณนะครับมีมากมายนะครับพุทธคุณมากมายเลยนะครับอายุ98ปีนะครับเหรียญพุทโธเหรียญละ200บาทเท่านั้นนะครับ เหรียญละ200บาทเท่านั้นนะครับเหรียญพุทโธนะครับอายุยืนนะฮะนี่แท้ดูง่ายรับประกันทุกเหรียญนะครับพระแท้ดูง่ายนะครับรับประกันทุกเหรียญเลยนะครับเหรียญหลักร้อยนะครับแต่พุทธคุณมีมากมายเลยนะครับเหรียญพุทโธนะครับเหรียญละ200บาทนะครับ นะครับแล้วก็จะมีอันนี้เป็นเนื้อผงนะ เนื้อผงอายุยืนอันนี้รุ่นเป็นพระนะครับเนื้อผงหลังเป็นเศียรพ่อแก่นะฮะ อันนี้เอาองค์ละ150นะครับ พิธีนี้จะสร้างพิธีไหว้ครู99ปีนะครับจะมีเนื้อผงนะแบบนี้ นะครับเป็นเนื้อพวกเนื้อผงนะฮะ นะครับองค์ละ150บาทนะครับมีอันนี้จะได้เป็นแผ่นทองคำเปลวนะครับนะด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้ฮะเป็นหลังเศียรบรมครูพ่อแก่นะครับนะครับ นี่ใช้ดีนะฮะรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้ใช้ดีนะพี่ๆมีอันนี้เนื้อกากยายักษ์นะ เป็นเนื้อสีดำนะเป็นเนื้อสีดำนะเห็นไหมสวยงามนะฮะข้างหลังเป็นเศียรพ่อแก่นะครับรุ่นนี้ นะครับอันนี้มีตะกรุดด้วยนะฮะองค์ละ150นะครับแบ่งปันนะครับวัดรางหมันนะรุ่นนี้ออกวัดรางหมันนะครับหลวงปู่แผ้วนะครับสวยเดิมนะฮะสวยเดิมนะครับแล้วก็มีปิดตาอยู่รู้สึกจะ2องค์นะ นี่ฮะ ปิดตาองค์ละ100บาทนะฮะองค์ละ100นะฮะสวยๆเลยนี่ฮะยุติครบเลยนะครับนี่ องค์ละ100นะครับพระปิดตา100ปีนะครับพระปิดตา100ปีรุ่นนี้อนาคต สดใสนะครับพระปิดตานะครับพระปิดตานะถ้าเป็นรุ่นแรกๆก็ตอนนี้ปัจจุบันเล่นหากัน600นะฮะสวยๆนะ600-700นะอ่ะสนใจก็ติดต่อมานะครับกันมาลัยแมนรับประกันพระแท้ทุกรายการเลยนะฮะ แนะนำพระให้พี่ๆได้รับชมกันนะฮะเบอร์นี้นะครับ0653435213นะครับหมายเลขบัญชีตามที่ขึ้นนี้เลยนะครับธนาคารกรุงไทยบัญชีนี้บัญชีเดียวเลยนะครับ